สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็นะฮะทุกคนนะครับ สิบโมงสามสิบหก ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะฮะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวก็ จะอัปเดตในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอ อัปเดตข้อมูลในส่งเสริมนิดนึงนะทุกคนนะครับ ก็นะทุกคนวันนี้ก็จะอัปเดตแบบ เรียลไทม์นะทุกคนแบบยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าๆเดี๋ยวอัปเดตแล้วเดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวอัปเดตอีกเลยนะฮะทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม กุมภาพันธ์แล้วนะครับ เราเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ก็นะครับอุณหภูมิวันนี้นะครับที่ประมาณ แปด องศานะทุกคนนะครับ ส่วนลมก็ เป็นหกแล้วนะทุกคนนะครับ ก็ลมก็ยังไม่แรงนะทุกคนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีมวลอากาศมานะครับ ก็จะทำให้ลมปรับกำลังแรงขึ้นอีกนะครับ ในช่วงเวลา ผ่านไปนะครับ เขาจะอัปเดตประมาณทุกวันนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เขาจะไม่อัปเดตทุกเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ เขาจะไม่อัปเดตทุกเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วหรือเจ็ดนาฬิกาเช้าแล้วแหละนะครับ ต่อไปนี้เขาจะไม่อัปเดตแล้วเขาจะอัปเดตตามเวลาที่เขาอยากอัปเดตเลยนะครับ ต่อไปนี้กรมอุตุเขาบอกนะครับ ต่อไปนี้เขาบอกนะทุกคนนะครับ ว่าเขาจะอัปเดตตอนเวลาไหนก็ได้นะครับ ทุกคนนะครับ แต่ไม่ใช่เจ็ดโมงเช้าหรือเวลาไหนแล้วที่จะอัปเดตนะครับ อุณหภูมิก็ถือว่ายังถือว่ายังหนาวนะคะทุกคนแต่ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่หนาวจัดแล้วนะครับ อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่แปดองศานะครับ ส่วนความเร็วลมก็เป็นอยู่ที่หกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ข้างด้านนอกยังหนาว แต่ข้างนอกในข้างในนี้ก็อุ่นแล้วนะครับ ทุกคนจากเมื่อวานศูนย์องศาวันนี้แปดองศานะครับ นะครับ มาดูกันว่าภาคไหนจะหนาวกว่าเราเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มาดูกันนะทุกคนนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ ก็ ให้เอาทั้งจังหวัดเอารายจังหวัดมาวัด แล้วก็รวมอุณหภูมิกัน แล้วก็หารจังหวัดในแต่ละภาคเลยว่าในหนึ่งภาคมีในในภาคนั้นมีกี่จังหวัดก็ ก็ให้วัดเลยนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยของกรุงเทพนะครับ วัดได้ที่ประมาณแปดองศานะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะทุกคนจะจะ อุ่นกว่าประมาณเพียงสององศานะครับ ภาคตะวันออกอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่ากรุงเทพอยู่ที่สององศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำกว่าเราประมาณเท่าไหร่รู้ไหม คิดดูซิภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่ำกว่าเราเท่าไหร่ นะครับ ต่ำกว่าเราประมาณ สี่องศานะครับ ต่ำกว่าบ้านเราสี่องศา ภาคเหนือต่ำกว่าเราประมาณ ประมาณต่ำกว่าเราประมาณหกองศานะครับ นะครับ ภาคตะวันตกนะครับต่ำกว่าเราประมาณ ห้าองศานะครับ ส่วนภาคใต้อุณหภูมิสูงกว่าเราประมาณ สององศานะครับ โอเคนะทุกคนนะครับ ดังนั้นนะครับ ภาคเราจะวัดที่กรุงเทพนะครับภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงกว่ากรุงเทพประมาณเฉลี่ยสององศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำกว่าเราเฉลี่ยประมาณสี่องศา ภาคเหนืออุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่าเราประมาณ หกองศา ภาคตะวันตกอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่ากรุงเทพอยู่ที่ประมาณห้าองศาโดยเฉลี่ย ส่วนภาคใต้ก็อุ่นกว่าเราประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา นะครับ เพราะว่าภาคใต้มันมีเรื่องของภูเขาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ในอดีตนะครับภาคใต้ก็ ในอดีตในอดีตภาคใต้ของประเทศไทยเคยแยกออกจากกันนะครับเคยเคยไปอยู่กับประเทศอื่นมาแล้วในอดีตหลายล้านปีที่แล้วนะครับ ทำให้เกิดภูเขาตรงระหว่างภาคใต้กับแดนนะครับ ทำให้เกิดระหว่างแดนระหว่างสองประเทศได้นะครับนั่นแหละนะครับ ในอดีตนะครับ ก่อนที่ภาคใต้จะ เข้ากับประเทศไทยก็จะในอดีตภาคใต้เคยเป็น ที่ราบมาก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้กลายเป็นภูเขา ส่วนใหญ่ไปแล้วแต่ยังเหลือที่ราบพอใช้ได้อยู่ นะครับ นะครับ วันนี้นะครับแต่ประมาณวันนี้จะพูดยาวเกือบเกือบสิบห้านาทีนะครับ นะครับดังนั้นภาคใต้อุณหภูมิจะต้องสูงกว่าเราประมาณ ประมาณ ทางภาคใต้สุดของประเทศไทยอุณหภูมิจะ ร้อนกว่าเราประมาณเท่าไหร่ประมาณ สี่องศานะครับ ทางนะครับทุกคนนะครับแต่แต่ถ้ามันเป็นเกาะใช่ไหมมันก็จะไม่ค่อยหลับมันไม่มันก็จะ มันไม่ค่อยหนาวแล้วก็ไม่ค่อยร้อนเนื่องจากว่ามันเกาะมันได้รับความชื้นจากมหาสมุทร มันก็ทำให้ไม่ค่อยร้อนนะครับ ตอนนี้แม้น้ำแข็งก็กลายเป็นของเหลวแล้วแต่ก็น้ำนั้นมันก็เย็นจัดนะครับเพราะว่าอุณหภูมิแปดองศานี่ก็ถือว่าต่ำอยู่นะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอีกนะ จริงๆอ่ะค่าเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่องศานะครับต่ำสุด ของวันนี้จะต้องเฉลี่ยยี่สิบสี่นะครับของวันที่สี่กุมไม่ใช่ ของวันที่สี่ไม่ใช่ พูดผิด วันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์นะครับอุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้จะต้องเป็นยี่สิบสามนะครับตอนเช้าๆแต่วันนี้วัดได้แปดองศาก็คือว่ามันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ มากเลยนะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณสิบห้าองศาแหละ กรุงเทพเนาะยังหนาวได้ขนาดนี้เลยนะ กรุงเทพนี่ยังหนาวขนาดนี้เลยนะเนี่ย ถ้ากรุงเทพนี่แบบนี่กรุงเทพนะ แปดองศากรุงเทพ นะครับตามค่าเฉลี่ยปกติที่วัดไว้อยู่ที่สิบห้า ค่าอุณหภูมิปกติทั่วไปตอนเช้าของวันนี้จะต้องยี่สิบสามนะครับแต่อันนี้ได้วัดได้แปดเอง โอ้โห ต่ำมากนะครับเกินไปแล้วนะครับสิบห้าองศาเลยแบบวันนี้คงจะหนาวผิดปกตินะครับ แปดองศานี่คือถือว่าหนาวนะครับข้างนอกนี่หนาวเลยนะครับ ดูคำว่าอุณหภูมิได้นะครับแปดองศานะ มันจะมีบอกเลยตรงข้างล่างอ่ะ มันจะมีบอกนะครับลมก็เหมือนกัน ลมไม่ได้แรงก็จริงแต่ลมก็อยู่ในค่าเฉลี่ยที่ปกติดีนะครับลมก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอามาวัดเป็นเกณฑ์ว่าปกติไหมไงเขาไม่ค่อยวัดหรอกนะครับ ยังไงนะครับสภาพอากาศก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็ขอให้ทุกคนติดตามแล้วก็รับมือไว้เรื่อยๆนะทุกคนเพื่อจะได้มีนำความรู้นี้ไป ประยุกต์ใช้นะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับอีกประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ
ใจ
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณเจ็ดนาทีแล้วแล้วก็ อากาศวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อากาศไม่ค่อนข้างมีแดดแต่ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับแต่พรุ่งนี้ดีใจได้เลยเพราะฝุ่นพรุ่งนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์พรุ่งนี้นะสำหรับพรุ่งนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์ฝุ่นลดลงแล้วนะครับ ข่าวดีนะครับทุกคนเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนได้เลยนะ เป็นข่าวดีนะทุกคนนะครับเพราะว่าฝุ่นพรุ่งนี้จะลดลงนะครับ ก็จะทำให้ มีฝุ่นลดลงนะครับทำให้อากาศ ในกรุงเทพกลับมาดีนะคะทุกคนนะครับ นะครับ นั้นก็ไม่ประมาทเลยนะครับช่วงนี้ฝุ่นยังเยอะได้อีกวันวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ฝุ่นก็จะเบาลงนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับอีกประมาณสิบห้านาทีจะถึงเวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ก็ขอให้ทุกคนต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับจะได้นำความรู้นี้ไปใช้ต่อเนื่องกันนะครับวันนี้ตัดพูดเต็มที่เลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ